โอเค ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราเอ่อต้องการที่จะเก็บคะแนนเนี่ย คือเพื่อที่จะเลื่อนสถานะของ Vitality นะคะ การเลื่อนสถานะของ Vitality มีข้อดียังไงก็คือว่ายิ่งสถานะเราสูงขึ้นไปจะมีประโยชน์ในการ ลดเบี้ยปีต่อได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูว่าแล้วสถานะมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเก็บคะแนนยังไงให้ไปสู่สถานะที่สูงขึ้นได้ อันดับแรกให้ทุกคนดูก่อนว่า สถานะของ Vitality ทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ สถานะตามนี้นะคะ ไล่ตั้งแต่ Bronze ไปไปจนถึง Platinum การที่เราจะได้ส่วนลดในเบี้ยปีต่อก็คือเราจะต้องทำสถานะให้ได้อย่างน้อยคือขั้น Gold นะคะ ถ้าเกิดเราได้แค่ Bronze กับ Silver เนี่ยเราจะไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีคะแนนเพียงพอที่จะทำให้ลดเบี้ยปีต่อได้นั่นเอง ทีนี้เอาง่ายๆว่าตอนนี้เป้าหมายของทุกคนก็คือจะต้องไปถึง Gold ให้ได้ Gold ในที่นี้ก็คือเราจะต้องเก็บคะแนนทั้งหมด สองหมื่น คะแนนเป็นอย่างต่ำนะคะ ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดมากไปกว่านั้นก็คือต้องทำแพลตินัมให้ได้ ซึ่งจะต้องเก็บคะแนนทั้งหมด สามหมื่น คะแนน โอเค ทีนี้เราเข้าใจละ ฉันจะต้องไปสู่โกให้ได้ก่อนนะคะ ก็คือ สองหมื่น คะแนน ทีนี้เราจะมาดูว่า จะเก็บคะแนนแบบไหนให้ได้ถึง สองหมื่น คะแนน อันดับแรกไปที่ตรงนี้ก่อน ตรงคะแนนนะคะ โอเค ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า มันจะมีวงกลมทั้งหมด สาม วง ไอ้วงกลมทั้ง สาม วงเนี่ย มันจะเป็น สาม วิธีในการเก็บคะแนนนั่นเอง วิธีแรกคือประเมินสุขภาพ วิธีที่สองคือกิจกรรม และวิธีที่สามคือภารกิจ มาดูที่ แม็กซิมัม ของคะแนนในแต่ละกลุ่มก่อนนะคะ จะเห็นว่ากลุ่มของการประเมินสุขภาพเนี่ย คะแนน แม็กซิมัม ได้สูงสุดก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเก็บคะแนนตรงกลุ่มนี้ให้ได้เต็มเนี่ย คุณไม่ต้องทำอย่างอื่น ไม่ต้องไปทำกิจกรรม ไม่ต้องทำภารกิจใดๆ ก็คือคุณได้โกละขั้นต่ำนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากจะได้แบบแพลตินัมก็อาจจะต้องมีการทำกิจกรรมแล้วก็ภารกิจเพิ่ม โอเค เดี๋ยวอธิบายแต่ละตัวก่อน การประเมินสุขภาพเนาะ ประเมินสุขภาพเนี่ยวิธีการเก็บคะแนนง่ายมากนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มย่อยในนี้อีกทีหนึ่งก็คือว่ากลุ่มที่หนึ่งก็คือแค่เข้าไปทำแบบสอบถาม เขาก็จะถามแบบสอบถามมีมีหลายแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนกลุ่มย่อยที่สองก็คือการที่เราจะต้องไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสายตาไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันจะต้องเป็นอะไรที่มันต้องเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆนะคะอ่ะแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะมีพวกหลักฐานเช่นเราไปตรวจสุขภาพ ก็จะมีใบรับรองแพทย์มีโน่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งเขาก็จะถามว่าเออเราไปมาไปทำมาหรือเปล่า ถ้าทำมาอ่ะให้แนบหลักฐานหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าทำตรงนี้ ทั้งสองกลุ่มย่อยเนี่ยให้ครบเนี่ยก็คือตรงนี้ก็จะได้เต็มนะคะ ก็คือประเมินสุขภาพก็จะได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ได้โกโกไปแล้วเนาะต่อมากิจกรรมเมื่อกี้ประเมินสุขภาพมัน เขาเรียกว่าอะไรแบบง่ายๆนะง่ายๆ แค่ไปตรวจสุขภาพแค่ตอบแบบสอบถาม แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยต้องลงแรงแล้วนะคะ กิจกรรมก็คือเขาจะนับจากการทำ activity ของเรา ซึ่งหลักๆเนี่ยเขาจะดูจาก สอง เรื่องนะคะ เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือเขาจะดูการก้าวเดินของเรา ก้าวเดินในที่นี้ก็จะมีคะแนนอ่าก้าวเท่านี้ก้าวได้เท่านี้คะแนน เท่านี้ก้าวได้เพิ่มมาอีกเป็นเท่านี้คะแนนอะไรเงี้ย ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกายโดยวัดจาก heart rate เขาจะดูว่าอ่ะจะต้องออกกำลังกายต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาที ใน สามสิบ นาทีนี้จะต้องมีการเต้นของหัวใจที่ เอ่อ xx เปอร์เซ็นต์ของ max heart rate อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแนวของคนที่ชอบออกกำลังกาย ก็ตรงนี้ก็จะได้แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ ส่วนอันที่สามคือภารกิจ ไอ้เจ้าตัวภารกิจเนี่ยมันก็จะ เอ่อพอพูดว่าภารกิจเนาะ มันก็คือจะต้องมีเป้าหมายเพื่อพิชิตมันให้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนตั้งเองนะ <laughs> ก็คือแอปเนี่ยเขาก็จะตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจก็จะมีทั้งง่ายแล้วก็ยากนะคะ ง่ายเช่นอะไร เช่นแบบ ภารกิจว่าใน ห้า วันเนี้ย ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะกินข้าวเย็นกับที่บ้านโดยที่ไม่จับมือถือได้เนี่ย เราจะให้คุณไปเลย ห้าสิบ คะแนนอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็จะมีระยะเวลาในการ challenge อยู่เช่น ห้า วันใช่ไหมคะ อันนี้ง่ายมากเลย คุณก็แค่รอให้ถึง ห้า วัน พอถึง ห้า วันปุ๊บมันจะมีปุ่มเด้งออกมาให้เราเข้าไปกด ส่งผลลัพธ์นะคะ ซึ่งเราก็แน่นอนเราก็ส่งผลลัพธ์ว่าฉันได้ทำเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้มาเลย ห้าสิบ คะแนนอย่างเงี้ย อันนี้คือระดับง่าย ส่วนระดับยากก็คือจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกสำหรับคนที่เขามีกิจกรรมอย่างนั้นอยู่แล้ว เช่น เอ่อเป้าหมายคือคุณจะต้องมีการออกกำลังกายต่อเนื่อง ห้า วัน ซึ่ง จริงๆถ้าทำภารกิจตรงนี้มันจะได้สองเด้งก็คือกิจกรรมก็ได้ใช่ไหมเรื่องก้าวเดินเอ๊ะเรื่องก้าวเดินนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องภารกิจ ก็คือถ้าเกิดเราทำต่อเนื่องไม่มีแบบโบเลยสักวันเนี่ย ทั้งหมด ห้า วันเนี่ยเราก็จะได้คะแนนภารกิจด้วยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเดินชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนี่ไปถึงแพลตินัมนี่ไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายอ่ะอย่างน้อยคุณมีขั้นโกละนะคะ ถ้าเกิดคุณทำแบบประเมินสุขภาพเรียบร้อยทั้งหมดนั่นเองนะคะ